ICON SIAM ไม่เกี่ยวกับดิไอคอนนะ
เข้าใจเข้าใจ
แต่แต่ แต่ตอนผมอ่านผมขำมากเลยว่า อืม
ทำไมอ่ะ
มันอธิบายอะไรได้เยอะมากเลยอะที่
อะไรอีกเราอ่ะ
ICON SIAM ต้องออกมาย้ำว่า ICON SIAM ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ The iCon
อืม
อยากให้ทุกคนแยกแยะให้ได้ด้วยประมาณนี้
อืมเขาใช้คำนี้เหรอ
นะครับแล้วก็ย้ำ ไม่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 แต่เขาไม่ใช่คำนี้หรอก แต่ว่าถ้าแปลก็คือแปลแบบนี้
อ่า
นี่ก็นี่ก็แปลสุภาพแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่จริงๆก็คือเขาก็ออกมาบอกว่าทางไอคอนก็ดำเนินธุรกิจทุกอย่างด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ขอความร่วมมือจากทุกคนช่วยงดเว้นการกล่าวพาดพิง แล้วก็บริษัทแล้วก็ศูนย์การค้า ICON SIAM อย่างเงี้ยนะฮะ ขอขอให้ทุกคนหยุดการพาดพิงตัวเขากับ The iCon
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนต่อสาธารณชน
แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้นะ ไม่จริงอันสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นได้เพราะพอชื่อเหมือนกันคนที่มีประสบการณ์ที่น้อยหรือเด็กเล็ก
อืม
สมมติเขาเคยไปไอคอนพ่อแม่พูดถึงไอคอนแล้วพอได้ยินข่าวเนี้ยว่า ไอคอนไอคอนอ่ะเพราะมันมันมันบางคนมันเรียกสั้นๆไงมันก็เกิดขึ้นได้หรือคนที่ประสบการณ์น้อยอาจจะเข้าใจว่าชื่อเหมือนกันมันคือกิจการเดียวกันปะ
อืม <coughs> ครับอ่ะ
มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้
ก็เลยคิดว่าตั้งใจอ่านให้เขาหน่อย
เราเนี่ยเราเนี่ย
<laughs> ละกัน
เราเนี่ยเราเนี่ย
ครับครับ
เราเนี่ยตัวตึงอีกแล้วนะเราอะ
ไม่เลยก็แค่จะบอกว่าอ่านกันเยอะๆเนาะอ่า
<coughs> เฮ้ยบางทีอ่านเยอะแต่เรื่องเนี้ยมันไม่ทัน
ครับผม
ประสบการณ์บางทีมันไม่ทันเนี่ยคุณผู้ฟังเนี่ย
ได้ครับอาจารย์อ้อมครับได้ครับ
แต่ใจเย็นใจเย็นเช้าอยู่ใจเย็น
ได้ไอ้ ใครใครใจเย็นผมผมไม่ได้โกรธอะไรเลย
<laughs> รู้แล้ว
ผมจะไปโกรธอะไรแทนดิไอคอนล่ะ
รู้แล้วแต่ รู้เลยมันไม่โกรธรู้ว่าตัวตึงอยู่แล้วเราอะ
<laughs>
พอชื่อมันคล้ายกันเลยอะ
อ่าอ่า
Green Morning Show.